สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแคมรี่มือ2แอคคอร์ดมือ2นะครับกับผมนะฮะบีมเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายประจำบริษัทเพชรยนต์นะครับสำหรับคลิปนี้นะผมถ่ายในวันที่ 24 มิถุนายนนะฮะปี 68 นะผมในวันอังคารนะฮะช่วงเย็นประมาณ 4 โมงเย็นนะฮะแดดกำลังดีเลยนะฮะคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะเป็นตัว Toyota Camry นะ 2.5G นะคันนี้ต้องบอกว่า 2.5G อ่ะเดี๋ยวพาวนฝั่งนี้ก่อนแล้วจะรู้ว่า 2.5G เป็นไงนะฮะ 2.5G ล้อจะได้ล้อขนาด 18 นิ้วนะฮะ แล้วก็เป็นลายเฉพาะอย่างนี้เลยนะฮะ 2.5G ปี 2019 รถหน่วยงานปลดประจำการนะฮะ สีดำล้วนเลยนะฮะ นี่คือสภาพเข้าใหม่นะฮะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ นี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย แค่ล้างแค่นั้นเองนะฮะ สภาพเข้าใหม่พี่ ยาง 18 นะครับผม แม็ก 18 นิ้ว ยางเป็นของมิชลินไพลอตนะฮะ Pilot Five ด้วยนะฮะ นะครับ ปี 2023 นะฮะ ได้ยางตัวท็อปของมิชลินไปเลยนะคันนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยยางจะโดดเด่นในเรื่องของการใช้ความเร็วนะครับนะใช้ความเร็วที่ เป็นยางที่เหมาะกับ ความเร็วนะครับ แล้วก็รีดน้ำได้ดีนะฮะเหมาะกันเลยในช่วงหน้าฝนนะครับปี23ดอกยังเหลือเยอะนะผมเช็คดูแล้วนะฮะยังเหลือเยอะเลยนะครับเหลี่ยมคมสันไม่มีบุบไม่มีเล็กยิ้มนะไฟท้ายเดิมหน้าเดิมนะครับ 2.5G สัญลักษณ์ด้านหลัง แล้วก็ได้ท่อคู่มาด้วยนะนี่นะฮะตัวเครื่องเป็นตัว 2.5 นะครับ 209 แรงม้า 210 นิวตันเมตรนะครับนี่ใครติดตามช่องผมก็จะรู้สเปคตัวนี้ดีอยู่แล้วนะครับกระจกเดิมโตต้าทุกบานนะติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับน่าจะประมาณ 60 ก็ เทาๆเขียวๆนะดู luxury ดีภาษีพรบหมดนู่นนะฮะ ตุลานะครับ68 ยาวๆไปนะฮะนอกนั้นภายนอกสวยเดิมนะฮะนี่คือสภาพแรกเข้านะครับแต่มีเดี๋ยวมีเก็บงานเพิ่มเติมนะในส่วนของพวกสเก็ตหินพวกเนี้ยนะครับสเก็ตหินพวกเนี้ยนะครับเยอะเลยนะฮะราคาดีด้วยนะคันนี้นะออกห้างอยู่1,589,000 บาทนะครับเพชรยนต์ขายอยู่ 759,000 บาทนะฮะ759,000 บาทนะครับเลขไมล์สูงหน่อยนะเลขไมล์160,000นะฮะปี 19นะฮะแต่บวกลบคูณหารแล้วใช้งานอยู่ในระยะที่เหมาะสมนะครับแล้วก็ประวัติศูนย์ชัดเจนคันนี้ใครอยากเห็นประวัติศูนย์แจ้งเข้ามาทักเข้ามานะครับเบอร์ผมด้านล่าง 0932699898 ช่องทางของ LINE แอดนะครับมี A น้อยๆนำหน้านะ66 BBB นะครับ62 ตัว B 3 ตัวนะฮะทักกันเข้ามาได้แคปรูปแล้วโยนรูปเข้ามาในช่องของ LINE แอดผมมีน้องตอบ 24 ชั่วโมงนะครับนี่สวยเลยคันนี้เดี๋ยวไปดูรายละเอียดของภายในคันนี้ครับ มาครับมาดูตอนในส่วนของภายในคันนี้กันนะครับนะฮะภายในเป็นสีดำล้วนนะฮะแล้วก็เบาะสีดำนะฮะภายในคอนโซลสีดำหมดเลยนะฮะก็ ผมว่าอยู่ในสภาพที่มี 90% นะพี่ดูแผงประตูนะครับ160,000แล้วไงนะครับ160,000แล้วไงแต่สภาพโคตรดีเลยไมล์หลักหมื่นยังอายนะคันนี้นะครับซีลกาวเนื้อฝานะฮะเม็ดองเม็ดอาร์นะครับสวยยังเสียงแน่นๆนะฮะแล้วก็จกเดิมโตต้านะฮะ soft touch สวยนะฮะได้เดินปกตินะครับจกขึ้นลงออโต้ทั้ง4บานนะพับโดยฟ้าปรับโดยฟ้านะครับ central lock memory seat 2จุดนะฮะจุดขึ้นลง scuff plate กับบันไดนี่เลอะเข้าแล้วเองนะฮะแต่ รอยขีดข่วนน่าจะมีอยู่นิดหนึ่งนะฮะไมล์160,000เลยไหมนะครับผ่านการใช้งานแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นเบรกคันเร่งนะฮะสภาพยังลึกอยู่นะครับ ตรง นี่ผมมีที่ล็อกเลยนะตรงนี้ตรงรุ่นนะฮะผ้ายางตรงรุ่นนะล็อกได้ปกติ นะครับ เบาะปรับไฟฟ้านะฮะเลื่อนหน้าเลื่อนหลังเลื่อนขึ้นเลื่อนลงปรับพนักพิงแล้วก็ด้านหลังพี่ดูปีกเบาะนะนี่คือ160,000นะครับผมว่าใช้งานปกตินะครับเจ้าของเดิมใช้ค่อนข้างดูแลนะถ้าปีกเบาะอย่างนี้คือ แล้วเป็นหนังเดิมด้วยนะครับหนังเดิมเจ้าของใช้ดูดีแล้วรู้วิธีในการลงนะฮะอย่างที่สองคือคนที่ใช้เนี่ยตัวเล็กนะฮะเป็นรถประจำตำแหน่งนะฮะคันนี้นะรถประจำตำแหน่งนะครับดังนั้นไม่มีช้ำนะพี่ดูโอ้โห160,000นะอย่าเพิ่งไปดูเลขไมล์นะอย่าเพิ่งไปคำนวณอย่าเพิ่งไปอะไรกับมันนะครับผมนะพี่ดูสภาพรถก่อนนะมีตรงปรับเบาะจากคนข้างๆจากด้านหลังได้ด้วยนะครับแล้วก็เบาะข้างๆไม่มีช้ำนี่นะหัวเกียร์สวย นี่เนี่ยตกแต่งเป็นลายไม้ลายเสือนะครับโหมดการขับขี่โค้งโหมด normal mode sport mode นะครับเบรกโฮไฟฟ้าเบรกมือไฟฟ้านะครับมีมาให้ปุ่ม กดตรงนี้ traction control เปิดฝาท้ายฝาถังแล้วก็ push start นะครับ พวงมาลัยนะฮะสวยเลยแต่คิดว่าเจ้าของเดิมน่าจะไปทำมานะครับน่าไปตกแต่งมาแล้วล่ะนะครับดูจากด้ายนะฮะด้ายไม่เดิมนะครับพวงมาลัยไม่เดิมนะครับนะตกแต่งทำมาใหม่แล้วนะครับทำมาใหม่นะพวงมาลัยนะครับผมมาโอเคสตาร์ทเครื่องครับ1 2 3รถหน่วยงานปลดประจำการนะฮะ ปลอดศูนย์เช็คศูนย์แล้วชัดเจนนะฮะ160,000 โลนะครับพี่ดู รุ่นเก่าไม่ใช่รุ่นเก่าตัว minor นะฮะตัวหลักนะครับก่อนที่จะ change นะครับหน้าจอจะขึ้นเป็นคล้ายๆเป็นเส้นทาง นะเป็นเส้นเลนขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมปรับกล้องนิดนึง ปึ๊บเลขไมล์ที่ปรากฏ นี่ 160,000นะฮะ160,900 กว่าโล นะครับก็ถือว่าใช้อยู่ในระยะทางที่เหมาะสมกุญแจมีดอกเดียวนะฮะกุญแจมีดอกเดียวนะครับ อ่ะ หน้าจอนะฮะที่ขึ้นมาระบบทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับเดี๋ยวนะผมปรับแอร์นิดนึงปึ๊บ นี่ ไอ้ป้ายแท็กยังอยู่ป้ายแท็กหล่นเดี๋ยวนะแป๊บนึงพี่ โอ้โหหล่นข้างล่างเลย ผมไม่ตัดแล้วนะ <laughs> ขอเก็บป้ายแท็กก่อนอึ๊บนี่นะป้ายแท็กนะครับเดี๋ยวเราดูป้ายแท็กกัน ป้ายแท็กเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับนี่นะครั้งต่อไปก็คือ167,000 โลนะเท่ากับว่าคันนี้ นะนี่นะเพิ่งเปลี่ยนนะครับเพิ่งเปลี่ยนมานะคันนี้เพิ่งเปลี่ยนมาแล้วครับผมนะเพิ่งเปลี่ยนน้ำถ่ายน้ำมันเครื่องมาโอเคเลยนะ เกียร์ paddle shift นะครับมีมาให้นะครับลบบวกนะฮะแล้วก็ระบบที่ขึ้นมาโชว์ตอนนี้มี ที่เปิดทำงานอยู่นะมี Blind Spot Monitor นะครับ Record Traffic Alert แล้วก็เซ็นเซอร์ถอยจอดรอบคันนะครับเปิดปิดม่านนะฮะใช้เปิดปิดจากตรงนี้นะครับควบคุมด้วยพวงมาลัยแป้นที่พวงมาลัยตรงนี้นะครับนี่นะควบคุมในเรื่องของระบบการทำงานทั้งหมดเลยนะครับมี cruise control มาให้นะครับนี่ นะแอร์แบ็กมีให้7ใบนะฮะด้านหน้า5ด้านหลัง2นะครับด้านหน้า5คือฝั่งคนขับนะคู่หน้านะครับแล้วก็เสา A 2หัวเข่าอีก1นะครับสำหรับ คนขับนะฮะแล้วก็ด้านหลัง2ตรงเสา C นะครับ วิทยุเชื่อมต่อได้ปกตินะบลูทูธได้หมดเลยนะครับที่เกี่ยวกับการเชื่อมต่อโทรศัพท์นะฮะได้หมดนะครับก็เดี๋ยวดูกล้องถอยกันหน่อย1 2 3 กล้องถอยค่อนข้างชัดนะเดี๋ยวผมก็ปรับเป็น1อ่ะ นะเป็น1ก่อนปุ๊บนี่นะฮะ ค่อนข้างชัดนะครับ2มุมมองนะ นี่นะครับมุมแคบ แล้วก็มุมกว้างนะฮะก็ตามสไตล์ของตัวโตโยต้านะครับแอร์ปรับแยกซ้ายขวานะครับมีออโต้นะฮะ2โซนนะซ้ายขวา นะจะประมาณนี้นะฮะพวงมาลัยปรับได้นะครับแต่เป็นในส่วนของ การปรับมือธรรมดาไม่ใช่ไฟฟ้านะไฟฟ้าจะมีให้ที่เป็นตัวรองท็อปที่เป็นตัวไฮบริดนะครับพวงมาลัยปรับ มันยึดเข้ายึดออกได้พี่นี่นะฮะยึดออกได้นะครับ นี่ยึดเข้าหาตัวยึดออกจากตัวนะครับ นะฮะอ่ะประมาณนี้นะครับจุดเชื่อมต่อในเรื่องของการโทรสายรับสายไม่ใช่โทรสายรับสายการชาร์จโทรศัพท์นะฮะ wireless charger มีมาให้แล้วก็power outlet นะครับนะ AUX USB นะครับมีมาให้ตำแหน่งเกียร์ตรงนี้ชัดเจนนะครับที่วางแก้วใส่วางแก้วได้2จุดนะฮะตรงนี้เป็น soft touch ด้านในเป็นไฟ ambient light นะครับแล้วก็เล่นไม้ลายไม้ลายเสือกระจกมองหลังตัดแสงออโต้นะครับนะมีมาให้แผงบังแดดนะฮะ มีกระจกให้มีไฟให้นะครับฝั่งนี้เหมือนกันแผงบังแดดนะฮะมีกระจกให้มีไฟให้ด้านบนหลังคาสลูปนะฮะ one touch นะครับนี่เปิดได้ปกตินะฮะ ฟิล์มด้านบนสำหรับกระจกสลูปนะฮะใส่ฟิล์มมาให้แล้วนะน่าจะประมาณ60พี่นะครับก็ขับกลางคืนได้นะสะดวกดีนะฮะก็เพิ่มแสงสว่างแต่ถ้ากลางวันนะผมแนะนำปิดอย่างนี้พี่นะฮะปิดอย่างนี้ มันจะลดความร้อนลดไอแดดแล้วก็ลดแสงสว่างนะครับนะขับกลางวันถ้าเปิดอย่างนี้ไม่ไหวผมบอกเลยไม่ไหวนะบิ๊กบอกข้างๆสวยนี่สภาพประมาณนี้ในส่วนของครึ่งหน้านะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านหลังคันนี้กันครับมา ไม่ตัดแล้วนะ เดี๋ยวเปิดไฟหน้าไว้รอเลยปึ๊บปึ๊บ ไฟขอทางแล้วก็ฝาหน้า นะครับ160,000 โลนะพี่นะคันนี้นะครับ นี่ด้านหลังนะฮะ ม่านส่วนตัวนะฮะมีมาให้นะฟิล์มไม่มีขาดนะกระจกเดิมโตต้า นะครับซีลกาวในนุฝานะครับเม็ดอาร์คสวยนะฮะจุดเชื่อมต่อที่เป็น ตัว soft touch อะไรต่างๆนะครับนี่ได้เดินสวยไม่มีขาดกระจกขึ้นลงออโต้นะครับกาบันได scuff plate ครับ ฝั่งนี้สวยนะแล้วเบาะไม่มียับเลยพี่ดูโอ้โห มันเป็นหนังเดิมนะฮะหนังเดิมเลย นะครับไม่ได้หนังทำมาใหม่นะนี่ นะครับไม่ได้หุ้มมาใหม่นะนี่คือสภาพเดิมคันนี้เหมือนใช้คนเดียวนะครับเหมือนใช้คนเดียวนะครับแต่พวงมาลัยต้องยอมรับนะว่าน่าจะซ่อมมาเปลี่ยนมาหมายถึงเปลี่ยนตรงวงพวงมาลัยนะที่เป็นหนังนะครับนะเพราะว่า ผมไม่คุ้นมือนะหนังแบบนี้ไม่คุ้นมือต้องบอกว่าน่าจะเปลี่ยนต้องทำมานะครับแล้วก็ได้ไม่ใช่สีนี้นะครับ นี่อันนี้คือด้านหลังนะฮะ <laughs> ด้านหลังเบาะสวยพี่นะครับพยางรองพื้นมีครบทุกจุดนะครับ นี่สวยด้านหลังมีแอร์ให้ด้านบนไม่มียันไม่มีกระนะครับรถหน่วยงานนะด้านนี้มีไฟให้ไฟห้องโดยสารนะครับเป็นไฟเล็กๆมินิมอลหน่อยนะครับอ่ะพูดถึงพวงมาลัยดูพวงมาลัยอีกทีหนึ่งปกติมันจะดำกว่านี้ แล้วมันไม่ใช่หนังอย่างนี้ นะครับหนังเดิมมันจะลื่นกว่านี้นะฮะแต่นี้ถือว่าโอเคนะครับจับได้ถนัดมือดีแล้วก็ไม่เป็นรอยด้วยนะฮะเขาน่าจะทำมาแล้ว นะครับแต่ทำอาจจะไม่เนียนคือรู้ว่าทำมาใหม่ นะครับแต่พี่ได้ของใหม่ไปแล้วนะครับถือว่าดีโอเค160,000 โลนะด้านบนหลังคาสลูป นะฮะ ขอบยางไม่มีกรอบนะไม่มีแห้งนะครับ ไม่มีบุบไม่มียิ้มนะครับด้านข้างเหมือนกันยางเป็นมิชลินนะฮะ2 3 5 4 5 18พี่นี่ ดูกันชัดๆนะลายนี้นะครับมิชลินเป็นตัว Pilot นะฮะ Pilot 5นะครับโอ้ยางนี้เป็นยางแพงนะครับตัวเขาเรียกว่าตัวเรือธงของมิชลินเลย เนี่ยไฟท้ายสวยด้านหลังติดทุกดวง นะครับไฟเลี้ยวไฟขอทางติดปกตินะครับ 2.5 นะครับแล้วก็ได้ท่อคู่ด้วยออกคู่เลยไหมนะท่อคู่นะคันนี้นะครับ ดูฝาท้าย เม็ดอาร์คยังอยู่นะฮะ <coughs> ซินกาวเดิมทั้งฝา นะครับโคมไฟไทยโคยโตะนะครับ รูปไปไม่มีสารนะครับ ไม่ได้ทำสีนะด้านในไม่ได้ทำสีเลยนะครับสีรองพื้นเดิมนะฮะ ซีลเต็มทั้งฝาเลยนะครับรางน้ำใต้กระจกสวย นะครับยางไม่มีตะไม่มีขาดนะครับกระจกเดิมโตต้านะฮะ แล้วก็ไร้ฝ้าไม่มีขาด จุดพักของจุดขึ้นลงนะฮะ พี่ดูโอ้โห สวยกิ๊บเลยคันนี้นะไม่น่าเชื่อว่าไม่160,000นะฮะ นี่พี่ดูด้านหลังสัมภาระนะที่เก็บสัมภาระนะครับ โอ้โหเหมือนใช้งานคนเดียวนะคันนี้นะครับ ปี19ซีลทางมะพร้าวนะยังอยู่แผ่นแดมยังอยู่ อุปกรณ์ช่วยเหลือพื้นฐานนะฮะแม่แรงป้องกันล้อหูลากนะครับไม้ขันแม่แรงอยู่ ยาง เฮ้ยเห็นแบบลางๆนะฮะมีสีของหน้ายางด้วยนะครับเป็นยางเดิมติดรถนะพี่นะคันนี้นะครับ เนี่ย2 3 5 4 5 18นะครับได้ล้อแม็ก นะแล้วก็ซีทางมะพร้าวด้านในอยู่นะครับคันนี้ถ้าเกิดว่าได้ล้อแม็กมา5วงนะครับ ล้อแม็ก5วงเลยนะฮะก็ถ้ามีล้อไหนที่เสียนะใส่ล้อนี้เข้าไปแล้วก็วิ่งได้ใช้ความเร็วได้ปกตินะครับถ้าเป็นตัวสปอร์ตจะได้ล้อเดฟมานะครับตัวนั้น ได้แค่วิ่งประคองนะพี่นะครับประคองเพื่อไปซ่อม นะฮะไปซ่อมยางที่มันเสียนะครับแต่คันนี้ใส่ได้ปกติเลยแล้วก็วิ่งได้ปกตินะครับคันนี้รองรับน้ำมัน E85 เบาะฟูๆสวยๆนะสไตล์แคมรี่ไม่มียับนะพี่นะคันนี้ นะครับไม่มียับ นี่ นะฮะแล้วก็ตรง ม่านนะครับได้ขึ้นได้ปกติกระจกเดิมโตต้านะครับใครหา 2.5 น้ำมันล้วนอยู่นะครับตรงนี้มีรอยนิดนึงนะครับมีรอยขึ้นลงเดี๋ยวจัดการให้ นะครับรถเพิ่งเข้านะพี่นะ ครับแผ่นเพจสูติบัตรประจำตัวรถนะฮะ ปุ๊บปุ๊บนี่ ผลิตออกเทเบิลนะฮะปี 19 นะครับเลขเครื่องเลขถังนะเลขเครื่อง A25A นะครับขอบม่วงเลยนะพอเป็นรถสีดำนะได้เห็นขอบม่วงของตัวแผ่นเพจนะขอบม่วงหมายถึงว่าเป็นป้ายเป็นเพจแท้นะครับ นะสติ๊กเกอร์ตัวรถสติ๊กเกอร์มกยังอยู่นะครับเบาะฝั่งซ้ายโอ้โหพี่ดู สวยกิ๊บเลยนะ มียับนิดนึงนะมียับนิดนึง นะปีกเบาะด้านบนสวยนะฮะหัวหมอนสวย นะสภาพนี้เลย ปรับไฟฟ้านะเลื่อนหน้าเลื่อนหลังเลื่อนขึ้นลงนะครับปรับพนักพิงนะได้หมด นะฮะแล้วก็แผ่นเพจตรง scuff plate กับบันได สวยผ้ายางรองพื้นปกตินะครับ ไฟเม็ดไลท์นะครับ นะฝั่งนี้แผงประตูฝั่งซ้ายนะกระจกเรื่องออโต้ครับ นะฮะแล้วก็กระจก ไฟสองพื้นนะครับยางกระเสียงแน่นๆจุดเชื่อมต่อสวย กระจกเดิมโตต้านะครับฟิล์มลามิน่าด้วย นะไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะเหลี่ยมคมสันไม่มีบุบไม่มียิ้มนะครับถ้าทำสีมีแค่2ชิ้นเท่านั้นนะครับฝากระโปรง ชิ้นนี้นะครับแล้วก็ชิ้นนี้ นะฮะนี่สะกิดมานิดนึงเอาไม่ใช่พี่ไม่ใช่นะไม่ใช่นะครับ นะ2ชิ้นฝาโปรงหน้าแล้วก็ กันชนหน้านะครับเซ็นเซอร์ด้านหลัง4ด้านหลังด้านหน้า2นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ daytime running light ไฟเลี้ยวไฟขอทางติดปกตินะครับแล้วก็ไฟปอดไลท์นะครับมาดูห้องเครื่อง คันนี้ ขนาดเครื่องยนต์ 2.5 ลิตรนะฮะรหัสเครื่อง A25A 209 แรงม้า 250 นิวตันเมตรนะฮะดึงหลังติดเบาะนิดๆนะมีให้เห็น นะเครื่องสวย นะไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะครับดู เป็นแบบนี่นะ หน้าจอเดิม สวยพี่ นะครับ ยางรองแท่นเครื่องนะฮะ น็อต3ตัวสีม่วง นะแล้วก็โลบังโคลนด้านในสวยนะครับ น็อตไม่มีขยับนะได้สีเดิมนะฮะสีดำซีลกาวในทั้งฝา นะครับ ซีลตัวฟิล์มใสยังอยู่นะฮะฟิล์มใสยังอยู่นะครับ ฝาโปร่งเดิมๆนะพี่นะสีรองพื้นเดิม นะครับยังเห็นเป็นเมทัลลิกอยู่เลย นะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบ3ดวงนะฮะ เส้าหลินยังอยู่1 2 3 1 2 3นะฮะซีลฟิล์มใสยังอยู่ฟิล์มใสนะฮะ น็อตไม่มีขยับซ้ายขวาไม่มีขยับนะ ฉนวนกันความร้อนแน่นๆเดิมๆพี่นะครับโอ้โหสวยกิ๊บคันนี้ นะฮะกระโหลกบังโคลนด้านในนะครับ ปั๊ม ABS นะฮะแบตเตอรี่นะฮะ ECU แผงฟิวส์รีเลย์กรองอากาศ นะครับนี่คือเสียงเครื่องยนต์ นะครับถังพักน้ำนะครับแล้วก็ น้ำมันเบรก นะครับนี่ประมาณนี้นะครับ ใครหาอยู่ให้ไวนะคันนี้นะครับเข้ามาแล้ว 160,000ยังไงให้สภาพเหมือนหลักหมื่นนะคันนี้นะ สภาพเหมือนหลักหมื่นไม่หลักหมื่นจริงๆนะฮะเลขไมล์160,000นะฮะเข้าศูนย์ตรงตามทุกระยะนะครับเบาะไม่มีช้ำนะฮะโอเคหลอกห้างอยู่1,589,000 บาทนะฮะ1,589,000 บาทเพชรยนต์ขาย 759,000 บาทพี่หายไปเกินครึ่งนะฮะราคาหายไปเกินครึ่งนะครับไม่ต้องสนใจเลขไมล์ได้ไหมนะดูสภาพให้เรียบร้อยก่อนนะครับคันนี้ได้ยางมิชลินไพลอตนะฮะไพลอตไฟด้วยนะครับยางดีของทาง มิชลินเลยนะครับระดับเรือธงเลยนะครับตัวนี้นะ เหมาะกับรถที่ใช้ความเร็วสูงนะครับแล้วก็รีดน้ำได้ดีด้วยนะฮะสำหรับตัวนี้แม็ก18 นิ้วนะฮะสภาพเดิมๆไม่มีถลอกไม่มีสะกิดเลยนะขอบแม็กนะครับผม นะไฟท้ายเดิมหน้าเดิมนะฮะได้ท่อคู่นะ209 แรงม้าแรงๆฮะคันนี้ใครหาอยู่ก็ให้ไวแล้วกันนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับซื้อสดมีแบบ 3.5 นะครับ นะสนใจก็เบอร์ผมด้านล่าง 0932699898 นะครับออกได้ทุกอาชีพต่างจังหวัดเหมือนกันนะครับใช้เงื่อนไขเดียวกันหมดเลยนะครับต่างจังหวัดถ้าไม่สะดวกมาดูรถพี่ดูรีวิวแล้วอยากดูตรงไหนเพิ่มเติมแจ้งได้นะครับแต่ผมว่าผมรีวิวค่อนข้างละเอียดนะฮะก็ดูแล้วโทรหาผมจองล็อกรถไว้ได้เลยนะครับล็อกรถไว้ได้เลยนะครับคันนี้หมดแล้วนะสำหรับเครื่องสั่ง 2.5 นะครับมีคันนี้เข้ามาใหม่นะครับเข้ามาใหม่วันนี้เองนะครับดูสภาพรถให้ดีนะพี่นะครับคันนี้ดีกับไม่หลักหมื่นอีกนะสภาพนะเท่าที่รีวิวมานะครับต้องบอกว่ามีเดี๋ยวมีทำสีให้2ชิ้นฝาโปร่งด้านบนที่เป็นตัวสเก็ตหินนะฮะแล้วก็ด้านกันชนด้านหน้านะครับนะ2ชิ้นนะครับทำให้2ชิ้นนะครับนอกนั้นไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับไม่ต้องทำอะไรแล้วได้อย่างดีด้วยนะครับกระจกเดิมนะโอเคประมาณนี้ไม่มีเข้ามาแล้วนะมีคันเดียวนะครับผมตอนนี้นะ 2.5 นะย้ำนะครับผมให้ไวพี่นะครับโอเคลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ